อยากสอบถามเกี่ยวกับหลวงตาอ๋อยค่ะหลวงตา หลวงหลวงตาอ๋อยค่ะ
หลวงตาอ๋อย ท่านเป็นโพธิสัตว์นะหลวงตาอ๋อย หลวงตาอ๋อยเจอ กันมาหลายสิบปี
เจออะไรนะ
นานมาแล้วเจอกันมา
อ๋อ
นานมาแล้ว ถ้าความเชื่อเรานะพูดถึงว่า หลวงตาอ๋อยก็คือพญายมราชนั่นนะ เวลาท่าน ท่านรับตำแหน่งแต่ตั้งตั้งแต่ท่านยังไม่ ยังไม่ได้เสียชีวิตนะฮะ ตำแหน่งในโลกของวิญญาณกับตำแหน่งในโลกของมนุษย์มันคล้ายๆกันนะฮะ เขาจะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆโดยปกติแล้วจะเป็นโพธิสัตว์ซะส่วนใหญ่ จะเป็นตำแหน่งพระอินทร์ หรือท้าวจุลโลกบาลอะไรเนี่ย หรือ พระพรหมบางองค์หรือ พญายมราชอะไรเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆองค์ไหนเกิดมาสร้างบารมี อีกองค์นึงก็ไปแทน ทำหน้าที่แทน ลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลวงตาอ๋อยก็คือ พญายมราชนั่นแหละ ในยุคปัจจุบันเนี่ย เปลี่ยนจาก ไปรับตำแหน่งจาก ลุงพุทธอ่ะ อีก องค์ก่อนนั่นน่ะท่านไปแล้วท่านไปสร้างบารมีเนี่ย
แล้วในสมัยที่หลวงตาอ๋อยยังมีชีวิตอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาเอ่อหลวงตาอ๋อยนี่ช่วยศาสนาหรือช่วยประเทศอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะ
เขาอธิษฐานใช้ เขารักษาโรคนะฮะ ตอนที่เจอเขาอะ ตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ย หลวงตาอ๋อยเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจนะว่าจริงๆแล้ว นักธุรกิจ ไปต่างประเทศด้วยนะฮะไปศึกษาแพทย์ของรัสเซียด้วยนะฮะ พอตอนหลังเนี่ย เขามาภาวนาแล้วเขา ความสงบมันเกิด พอพอใน อดีตเขามีอยู่แล้ว เขาเลยเข้าป่าไปหลายปีนะฮะ เข้าป่าไปหลายปีไปเพลิดเพลิน กับสิ่งตัวเองฝึกหลายปี ค่อนข้างจะมีฤทธิ์นะฮะ เพราะนั้น พอตอนหลังเนี่ย เขาไปเรียน การรักษาโรคกับ อาจารย์เขาที่ถ้ำ นี่พูดย่อๆนะฮะนี่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ ถ้ำแถวไหนนะไม่ชี ป่าละอูแถวเพชรบุรีนะ เขาไปเรียนเนี่ยอาจารย์เขาเนี่ยไม่เห็นหน้านะฮะ เห็นครึ่งตัวแค่นั้นเอง เข้าไปอยู่บนถ้ำข้างบนนะบนถ้ำมันก็ไม่ ก็โดยประมาณนี้นะห่าง สูงสองเท่าของเนี้ยตรงเนี้ย ตรงฐานหลวงปู่นี่แหละ ที่เขาเรียนเนี่ยมันออกมาจากผาผนังหนังสือออกมาจะเรียนการรักษาโรค พวกยาพวกอะไรเนี่ย เขาจะหนีหลายครั้งนะฮะ แต่ก็ออกไม่ได้ออกถ้ำไม่ได้ เหมือนมีกระจก พอจะโดดก็โดนเหมือนกระจกกับบัง จำเป็นต้องเรียนไง เรียนประมาณกี่ปีนะที่เขาเล่า สองสามปีได้มั้งนะฮะ พอเรียนจบแล้วโดนถีบลงจากถ้ำฮะ <laughs> เขาก็เลยมาอยู่ที่แม่กลองมารักษาโรค โรคที่โรงพยาบาลไม่ไม่รักษาไม่ไม่ไม่รับละ ทีนี้ช่วงนั้นก็เลยไปมาหาสู่กันนะ ระหว่างหลวงตาอ๋อย ไปจึงก็จะเล่าเรื่องให้ฟัง สนุกนะคุยสนุก เรื่องราวเยอะแยะ